วันนี้อัปเดตอโกลนีมาที่เราตัดข้อแล้วเราก็ทำในวัสดุปลูกเอาไว้นะคะ ก็ระยะเวลาโดยประมาณ หกสิบ วันนะคะ ไปดูกันเลยว่าอาจจะเขาจะงอกออกมาแบบหลายๆชนิดนำมารวมกันในกระถางนี้นะคะ อย่างตัวนี้ก็คือคทาทอง คทาทองนะคะ มันก็จะงอกออกมาจากหน่อ ตัวนี้ก็มหาเศรษฐีนะคะ กวักเงินเข้าบ้านก็รวมกันอยู่ในนี้นะคะ เสร็จแล้วพอมัน ครบ สามถึงห้า ใบ เราก็จับแยกออกนะคะ ในช่วงนี้ก็มาเติมปุ๋ยให้เขานะคะ ใครมี ปุ๋ยอินทรีย์ก็เอาปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ได้นะคะ วันนี้ครูจะเติมปุ๋ยอินทรีย์ให้กับเขา เดี๋ยวเรามาดูขึ้นมานะคะ ต้นไม้เริ่มโตขึ้นมา อันนี้เราก็โรยลงไปกระถางรุ่นนี้ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาประมาณนี้นะคะ สิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งอ่านะคะ ก็โรยลงไปแบบนี้ ให้มันครบ สามถึงห้าใบก่อน แล้วเราค่อยมาแยกกัน แล้ว ครูจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ก็ แค่นี้ ปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เป็นปุ๋ยที่มีความเข้มข้น เราไม่ต้องใส่เยอะมาก อย่างตัวกระถางใหญ่นี้นะคะ ก็โดยประมาณ อ่ะ ไม่ ไม่ต้องถึงหนึ่งช้อนชานะคะ สิบห้าวันเราใส่ครั้งหนึ่งนะคะ พอใส่เสร็จเราก็รดน้ำตามปกตินะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการเจริญเติบโตเรื่อยๆนะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่ะ เงินไหลมาก็เหมือนกัน จริงๆมันพร้อมที่จะเอา แยกออกจากกระถางได้แล้วนะคะ เราก็โรยลงไป โรยลงไปนะคะ มีตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นนะคะ สำหรับ ปุ๋ยเนาะ ใส่ได้ทุกทุกอย่างนะคะ ตัวน้นก็ใส่ได้ เศรษฐีเป็นสังนะคะ อ่า อ่า ใครมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะคะ เพราะว่าสำหรับครูครูใช้ ปุ๋ยตัวนี้ ครูว่ามันก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มันสามารถทำให้ดินนะคะ มีความร่วนซุย แล้วปุ๋ยตัวนี้เขามีความเข้มข้นธาตุอาหารครบนะคะ เราก็สามารถใส่ สิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามปกติ ใครมีตัวไหนใช้ตัวนั้นนะคะ รดน้ำนะคะ อ่า ก็ ประมาณนี้วางไว้ในที่แสงรำไร แล้วประมาณ เอ่อ ใบให้ใบของเขานะคะ อันนี้คือหน่อที่พร้อมที่จะเอาไปปลูก ให้มันประมาณ เอ่อ ห้าใบ สามถึงห้าใบ อย่างนี้มันก็เกิดจากหน่อนะคะ ถ้าต้น เอ่อ ประมาณนี้มันจะแข็งแรง มันแข็งแรงแล้วเราเอาไปปลูกนะคะ มันก็พร้อมที่จะไม่นานแล้วก็จำหน่ายนะคะ ออกจำหน่ายได้ อันนี้ก็เกิดจากหน่อนะคะ เวลาเราแยกออกมาก็ให้มันประมาณนี้นะคะ อ่า ให้มันมีประมาณสัก ห้าใบสมบูรณ์นะคะอ่าแบบนี้เนาะอ่ะ ลองดูนะคะอ่ะลองทำดูนะคะทุกคนนี่มาอัปเดตให้ได้เห็นว่าไอ้ที่เรา ทำหน่อเอาไว้นะคะมันก็ เกิดขึ้นมาหน่อมันเกิดขึ้นมาอย่างสวยงามแล้วนะคะไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปถัดไปนะคะ